สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับน้องปักครับผมที่เอา S1000R สีฟ้าครับมาล้างครับในช่วง เย็นๆอย่างนี้ครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ ในรอบ 7 วัน วันนี้ฝนเพิ่งไม่ตก น้องปักเป็นคนที่โชคดีมากนะฮะ ยังไงก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเรามาดูกันครับ3เกียร์ ดังๆวอตวอตวอต <laughs> เร่งเร่งกูจังไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง อันนี้เราก็มาดูบรรยากาศโดยรวมของตัวรถนะฮะก็เรียบร้อยดีนะครับ น้องปั๊บเป็นคนเรียบร้อยนะครับแต่งรถเรียบร้อยครับเสียงรถก็เรียบร้อยนะฮะ รองเท้ากับล้อนี่ซื้อมาพร้อมกันนะฮะ สีทองเหมือนกัน ขับขี่ปลอดภัยครับสวัสดีครับ เรามาฟังเสียงชัดๆกันครับ ไปแล้วสวัสดีครับ